ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
มึงแน่เหรอฮะมึงแน่เหรอฮะ
อย่า
วันนั้น ไปด้วย
สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะครับ วันนี้ผมเดินทางเข้ามายัง ป่าลึกป่าดิบชื้นเลยนะครับ สาเหตุที่ผมมาที่นี่นะครับผมมีนัดหมายนะครับ กับเจ้าเมาคลีนะ เนี่ยผมมาอยู่ถึงนี่แล้วนะครับ เห็นไหม บรรยากาศที่นี่ชุ่มชื้นมากๆจริงๆนะครับ จุดนัดหมายนะครับเป็นป่าแห่งนี้นะครับป่าลึกป่าอาถรรพ์ที่นี่นะครับ ซึ่ง ระยะทางที่ผมมาตอนนี้เนี่ยใกล้จะถึงละคิดว่าเมาคลีเนี่ยน่าจะรอผมอยู่ด้านหน้านู่นนะครับ เมื่อวานนะครับมาบอกเหตุทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เกิดขึ้นนะครับเมาคลีมาบอกหมดเลย แล้ววันนี้เมาคลี นัดหมายกับผมวันนี้บอกว่ามีเหตุสำคัญนะครับที่จะพาผมมาดูอะไรบางอย่างนะครับ มันทำท่าทางผมก็ คือเดาไม่ถูกอะทุกคนผมเลยต้องมาด้วยตัวเองนะครับนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินทางไปหาเมาคลีกันเลยดีกว่านะครับทุกคนลุยกันครับ นี่ครับตรงนี้ก็ติดผาเลยนะครับ ซึ่งเมาคลีเนี่ยรอผมอยู่ด้านหน้านู่นนะครับเหมือนผมจะเห็นแวบๆแล้วด้วยนะ เห็นไหมทุกคน ชุดดำๆแวบๆ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป นี่เองนี่เอง จำได้เปล่า มันพูดไม่ได้ทุกคน พูดไม่ได้หรือไม่อยากพูดก็ไม่รู้นะ อยู่ด้วยกันมาตั้งนานตั้งแต่ที่หายไปก็ไม่เคยเห็นมันได้ยินมันจะพูดเลยนะครับ โอ้โหป่าที่นี่ ชุ่มชื้นจริงๆนะครับ ไม่ใช่ใกล้ๆนะไกลจริงๆนะตรงนี้ เหมือนมีคนมาตัดพงตัดไผ่ที่นี่ด้วยนะครับเห็นไหม100 200ไผ่นี่ แล้วก็ด้านหน้านู่นผมเห็นที่ดักปลาด้วย เห็นไหม เดี๋ยว ที่ดักสัตว์นะครับ ก็รอให้ปลาไหลลงมานะครับแล้วก็มันจะ หลุดออกไปไม่ได้นะครับตรงนี้ ตรงหนองน้ำก็มีเสื้อผ้านะครับ นี่ตรงนี้ ป่าที่นี่มีอะไรแปลกๆเยอะมากนะครับ เมาคือ ที่ไหน โอ้ เขาวันอันบันล่อมมาทำเลยนะครับอ้าว ลงมาลงมาเดี๋ยวตกอีก โอ้โหเป็นต้นไม้ เอาดิ เป็นต้นไม้เก่งว่ะ โอ้ทุกคนดูเถาวัลย์นะครับ โอ้โห เถาวัลย์ใหญ่กว่านี้มีอีกไหมเนี่ย ว้าว ให้มันใหญ่มาหือมาขนาดนี้เนี่ย โอ้โห โคตรใหญ่เลยนะครับเนี่ย ผมไม่เคยเห็นเถาวัลย์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ มันใหญ่ขึ้นมากจริงๆนะครับ ผมเคยมาที่นี่แต่ว่า ตอนที่ผมมามันยังไม่ โตเท่านี้เลยนะ ดูดิ พวกรากพวกอะไรมันถึงนู่นเลยนะครับ เอาว่าไงวันนี้มีอะไร ที่เราคุยกันไว้ พวกเองพามาที่นี่เลยเหรอ มันจะไม่อันตรายใช่ไหม มันจะไม่อันตรายใช่ไหมเนี่ย กลัวอันตรายเนี่ย เองไม่กลัวเหรอ ไหนมีอะไรเองลองบอกช้าๆชัดๆดิเองพามาไกลขนาดนี้ ตรงไหน ไปดิเดี๋ยวลองไปดูดิ ทำไมเองเพิ่งปรากฏตัวมาเนี่ย โอ้เองโตไวมากเลยนะ เมื่อก่อนเจอตัวกระติ๊ดเดียว อะไรอ่ะ เฮ้ย มันป่ามันจะลึกเอานะเมาเค เดี๋ยวก็อันตรายนี่ โอ้โหสภาพป่าเบาๆ เบาหน่อยเบาๆเบาๆ เบาๆมีอะไร เหมือนเจออะไรบางอย่างแล้วนะครับ ดูสภาพป่านะครับ เจอแล้วเจอแล้วหลบนั่งลงนั่งลง เสียงกระล่องนะ เฮ้ย ไอ้นี่มันตาแก่โรคจิตนี่หว่า เนี่ย จำได้แม่นเลย เฮ้ยมันหลุดมาได้เหรอ เอ็งเห็นนานยัง มันน่าจะขึ้นไปนอนนะ ใช่ไหม นู่นน่ะมันนอนอยู่ข้างบนนะ ลองเอาหินปาดูไหมเมาคี ไหนลองเอาหินปาเลย ปลุกมันตื่นหน่อยดิ ปาเลยปาเลย ปาเลย ลองดูดิ ไม่ตื่นไหม เฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยมาแล้ว ถอยถอยเมาคีถอย ถอยไปถอยไป เฮ้ยมันมาได้ไงวะ วิ่งเร็ว เอา โยโยขวา โย อ้าว มึงหลุดไปได้ไงวะ กูเอง
เฮ้ย อย่าเสือก
มึงเจ็บตัวอยู่ไม่ใช่เหรอ คิดดีแล้วเหรอมึงจะมา ฮะ มึงคิดดีแล้วเหรอ ถึงมึงหลุดไปได้กูรู้ว่าร่างกายมึงมันไม่เหมือนเดิมหรอก เพราะฉะนั้นมึง ไปให้พ้น
มึงไป
กูรู้ที่ซ่อนมึงแล้วเดี๋ยวมึงระวังตัวไว้เลย ว่าแต่มึงหลุดมาได้ไงวะ
มึงเลิกยุ่งกับกูเถอะ ต่างคนต่างอยู่
มึงก็เลิกยุ่งกับคนอื่นด้วย
บ้าดิ
ไป มึงหลุดได้ไงวะ อ๋อเข้าใจละ เมาคีเนี่ยน่าจะพาผมมาดูที่ซ่อนของมันนะครับ ซึ่ง ตอนเนี้ยตัวของมันเองอ่ะน่าจะจนตรอกนะครับ เข้าใจแล้วว่าทำไมเมาคลีถึงกล้าให้ผมมาที่นี่นะครับ ร่างกายของมันเนี่ยน่าจะจนตรอกด้วยนะครับไม่กล้ามา อะไรมากนะครับเต็มที่ก็แค่มาข่มขู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวิชาของมันเนี่ยหายไปแล้ว คือเองตั้งใจจะให้ มาขัดขวางวิชาของมันใช่ไหม ใช่ไหม คือมันจะเรียนรู้วิชาเหรอ มันจะมาฝึกวิชากับอาจารย์คนหนึ่ง ไปเอ็งไปนั่งเอ็งไปนั่งรอเอ็งไปนั่งรอ ต้องระวังแล้วนะครับทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันกำลังมาหาอาจารย์คนหนึ่งนะครับเพื่อมาฝึกวิชานะครับ โดยตอนนี้ร่างกายของมันนะครับกำลัง คือต้องบอกว่าไม่สมบูรณ์แบบแน่นอนนะครับ นะมันยังร่างกายมันยัง บอบช้ำอยู่นะครับ ทำให้มันเองก็ไม่กล้ามาหาผมโดยตรงนะครับ แล้วตัวผมก็เข้าใจดีนะว่าทำไมเมาคีถึงกล้าให้ผมพามานะถึงกล้าพาผมมานะ เดี๋ยวลองดูมันหน่อยนะครับขัดขวางมันได้ก็จะขัดขวางนะครับ คือวันนั้นผมคิดว่าลุงจงเนี่ย น่าจะเจอเล่ห์กลของมันนะทำให้ หลุดไปเลยนะครับ ผมก็สับสนแล้วนะลุงจงกับลุงศักดิ์ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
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 มึงแน่เหรอฮะมึงมันแน่เหรอฮะ
อย่า
วันนั้น ทำกู ฮะทำกูเนี่ย
เดี๋ยวคน จับเลย เดี๋ยว ไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไปกูเฮ้ยเฮ้ย ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปเลย ยอมกูเลย ยอมเลย มึงอย่ามายอมกู ตายซะ มาฝึกวิชาใครวะ
มึงต้องรู้หรอ แล้วมึงรู้ได้ไง ว่ากูจะมาที่นี่
ใครอะก็มี คนบอกกูไงวะ
ใครบอกมึงนะ กูไม่ได้บอกใคร
อย่าอย่าอย่ามึงเจ็บตัวมึงอย่าขยับ เดี๋ยวกูจะลากมึงเอาไปขังไว้ในถ้ำ
มัน
แล้วก็ให้เมาคีปิดถ้ำซะ
ถ้ามึงมาคนเดียว มึงมาคนเดียวมึงได้ตายดีแน่
มึงไม่ได้กินกูหรอกคนอย่างมึงอะ ขนาดเจ็บตัวยังเหลี่ยมนะมึง เมาคี เอาตัวมันไป ไปเอาตัวมันไป
อย่า
จัดการเลยเมาคีลูกพ่อ
อย่าด้วย
มึงอะอย่าขยับ เฮ้ย มึงเห็นไหมกูถืออะไรอยู่
ใจเย็นด้วย
ไปเมาคีลากไป เดี๋ยวเราไว้ที่ถ้ำแล้วก็ปิดแม่งเลย
ใจเย็นด้วย
เฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
มึงอย่าให้กูต้องพูดเยอะนะ
มึงใจเย็นอยู่เว้ย
โอ้ยเสื้อผงเสื้อผ้ามึงไปปล้นของใครมาวะ ไปล้างมันไป
เดี๋ยวกูเดินได้ไงนะ
เดี๋ยวไอ้นี่ สงสัยกูขอลากไปดีๆไม่ได้วะ อย่าคิดจะหนี
กูไม่ได้หนี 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 เอามึงกูไป
ของมึงอะไร อย่าขยับอย่าขยับ
อย่า
มึงนี่ คิดไม่ดีตลอดเลยนะ มันพันให้ ฮ่าฮ่า
เฮ้ยกูมองทางไม่เห็น
ฮ่า
มองทางไม่เห็น ไปกู ไปด้วย
ไป ไปดีๆ เอาไป ไปเหรอ มึงจะไปได้ยัง มึงจะไปได้ยัง ชายโครงไปทีดิ ซี่โครงไปทีดิ หน้าอกไปทีดิ ตรงไหนอีก
พอแล้ว
ไป มาพี่มัดไว้ละ ดึงคอมันไปเลย
ไปเนี่ย กูถูกอยู่
ไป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  เอาไปเอาไปลุก ลุกหนึ่ง สอง โอ้ สันหลังหูกูเนี่ยมันเต็มเลยมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามาแอใกล้กู เมื่อกี้สันหลังหูผมเต็มเลย รู้เรื่องเลยนะครับเมื่อกี้ จับไว้นะเมื่อกี้จับอยู่ไหม เอาให้หนักเอาให้หนัก เอ็งปิดถ้ำได้ไหมขังมันไว้ที่ถ้ำแล้วก็ปิดไว้ เอ็งทำได้ไหม เชื่อว่าเอ็งไปเรียนวิชามาเอ็งทำได้นะบางที ฮะ มึงอย่าคิดตุกติกนะ เข้าใจไหม เฮ้ย บางทีเอามันนั่งลงก่อนดิ มันคุยไม่รู้เรื่องว่ะ กูบอกมึงว่าไง
ทำมาเลยอย่า ไม่เอาอยู่
บอกว่าอย่า
เนี่ยจับพ่อกูได้แล้วไอ้บ้าเอ้ย
ตุกติก ถ้ามึงตุกติกมึงจะโดนหนัก เอาอีกไหม
ไม่กลัวใครหรอกเว้ย
ขอเกิดใบคาแล้ว กลัวเปล่า
มึงแน่มึงก็ฆ่ากูเลย เอ้ยอย่าด้วยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ็บเฮ้ย เจ็บเฮ้ยเจ็บ ไป ไปเลย บ้าไอ้ชั่ว ไอ้พวกเหี้ย แขนกู แขนกู พอแล้ว แขนกู แขนกู พอแล้ว
ไปเอาตัวมันไป ยอมไหม มอบตัวดีๆไม่ชอบ ชอบไม่เจ็บตัว
แขนกู
รอบนี้จะเป็นตรงหัวมึงแล้ว ถ้าเกิดว่ามึงไม่ยอม โอ้ปวดหัวเลยเจอไอ้นี่ โอ้โหมันไม่ยอมคนจริงๆ นะครับ ลื่น ลื่น เชื่อว่าต้องมีคนอยู่เบื้องหลังมันอีกแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมาหาคนที่นี่ต้องมีคนมาต่อวิชาให้มันเพื่อทำสิ่งชั่วๆพวกนี้นะครับ ผมจึงคิดว่า ต้องมีคนอยู่เบื้องหลังมันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเป็นว่าเราจะรีบไปกักขังมันให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ ปิดป่าที่นี่ไปเลยนะครับ ไปเดินทางไปกันครับ